สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูอะไรที่เอ่อเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยค่ะ คือเรื่องการทำเหมืองบนดวงจันทร์ค่ะ ฟังดูแบบโหอนาคตมากๆ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่แนวคิดแล้ว ตอนนี้มีคนลงมือทำจริงจังเลย
วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ความร่วมมือที่น่าจับตามากๆค่ะ ระหว่างบริษัท Interlune ที่ทำด้านทับด้านทรัพยากรอวกาศกับ Vermeer
อ๋อ Vermeer ที่ทำเครื่องจักรใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ พวกเครื่องจักรงานก่อสร้างงานอุตสาหกรรม
ใช่เลยค่ะ เจ้านั้นเลย เขากำลังร่วมมือกันสร้างเอ่อเครื่องจักรขุดเจาะบนดวงจันทร์
โห สุดยอดไปเลยครับ
ข้อมูลหลักๆ เราก็มาจากทาง Interlune โดยตรงเลยนะคะเป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันว่า
ครับ
เอ๊ะ เทคโนโลยีนี้มันเป็นยังไง แล้วทำไมต้องขุดหาฮีเลียม สาม แล้วความร่วมมือนี้มันสำคัญยังไงนะคะ
ครับผม ก็น่าสนใจมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเครื่องจักรเลยดีไหมคะ เขาเพิ่งเปิดตัวต้นแบบไปขนาดเท่าของจริงเลยนะคะ
ครับ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน เป็นเครื่องขุดเจาะ
ใช่ค่ะ เขาออกแบบมาให้ขุดดินบนดวงจันทร์ที่เรียกว่า regolith นะคะ
อ๋อ ไอชั้นฝุ่นฝุ่นหินหินบนพื้นผิวดวงจันทร์นั่นเอง
ค่ะ ตัวนั้นเลย เขาบอกว่าขุดได้ถึง ร้อย เมตริกตันต่อชั่วโมง แล้วก็ส่งกลับขึ้นมาได้เรื่อย ๆ เลยนะคะ
อือหือหนึ่งร้อยตันต่อชั่วโมงนี่ถือว่าประสิทธิภาพสูงมากเลยนะครับสำหรับงานในอวกาศ แล้วที่น่าสนใจมากๆในการออกแบบเนี่ยคือเขาเน้นเรื่องลดแรงฉุด ลดการใช้พลังงาน
อ่า ใช่ค่ะ พลังงานน่าจะเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่ครับ มีจำกัดมาก แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือลดฝุ่นฟุ้งกระจายด้วย
ฝุ่นบนดวงจันทร์นี่มันเอ่อมีปัญหาเหรอคะ
มีปัญหามากครับ คือฝุ่นเรโกลิตเนี่ยมันละเอียดมากๆ แล้วก็คมเหมือนเศษแก้วเลยครับ แบบว่ามันเข้าไปติดในอุปกรณ์ ในชุดนักบินอวกาศได้ง่ายมาก อันตรายเลยล่ะครับ การควบคุมฝุ่นนี่เลยเป็นเรื่องใหญ่มาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าดีไซน์พิเศษนี่จำเป็นจริง ๆ นะคะสำหรับบนนั้น แล้วเครื่องขุดนี่เป็นแค่ส่วนแรกเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นแค่ step แรกจากทั้งหมด สี่ ขั้นตอนที่ Interlune เขาคิดขึ้นมาเองเลยนะ มีขุด แล้วก็คัดแยก สกัด แล้วก็แยกส่วน
โห ครบวงจรเลยนะคะ
ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายหลักอย่างเดียวเลย
เป้าหมายหลักที่ว่าคืออะไรคะ ถึงต้องลงทุนลงแรงขนาดนี้
สิ่งนั้นก็คือฮีเลียม สาม ครับ
ฮีเลียม สาม
ครับ ฮีเลียม สาม เป็นไอโซโทปหนึ่งของฮีเลียมที่มันเสถียร คือไม่สลายตัว บนโลกเรานี่หายากมากๆเลยครับ
หรอคะ
ครับ แต่บนดวงจันทร์นี่มีเยอะเลย เพราะว่าลมสุริยะมันพัดเอาฮีเลียม สาม มาตลอดเป็นพันๆล้านปี แล้วดวงจันทร์ไม่มีบรรยากาศป้องกันเหมือนโลกเราไงครับ มันก็เลยไปสะสมอยู่ในชั้นเรโกลิตที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้นี้
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วทำไมฮีเลียมสามถึงเป็นที่ต้องการขนาดนั้นล่ะคะ
โอ้โห อันนี้ประโยชน์เยอะมากครับ หลายวงการต้องการเลย ตั้งแต่ความมั่นคงแห่งชาติ เอาไปใช้ตรวจจับวัตถุนิวเคลียร์ แล้วก็มีเอ่อควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้อุณหภูมิต่ำมากๆ
อืม ค่ะ
การแพทย์ก็ใช้ครับในการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ปอดให้ภาพชัดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญสุด ๆ เลยคือ ศักยภาพในการเป็นเชื้อเพลิงให้พลังงานฟิวชั่น
พลังงานฟิวชั่น แหล่งพลังงานสะอาดในอนาคตเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ปัญหาคือตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบอะครับ ทางสหรัฐก็บอกว่าขาดแคลนฮีเลียม สาม หนักมาก การหาแหล่งใหม่นี่เลยสำคัญสุด
ฟังดูเป็นทรัพยากรที่มีค่ามาก ๆ จริง ๆ ค่ะ แล้วตอนนี้โครงการของ Interlune คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ นอกจากเปิดตัวต้นแบบเครื่องขุด
ๆ ก็ไปได้สวยเลยครับ การสร้างต้นแบบขนาดจริงเนี่ย ก็ต่อยอดมาจากการทดสอบรุ่นเล็กที่สำเร็จไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
แล้วเขาก็กำลังทดสอบส่วนอื่น ๆ ของระบบด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เครื่องขุด อย่างพวกอุปกรณ์คัดแยกสกัดเนี่ยเขาก็เอาไปทดสอบในสภาวะเอ่อจำลองแรงโน้มถ่วงดวงจันทร์
อ๋อ ที่บินขึ้นลงเป็นรูปโค้งๆ ใช่ไหมคะ เที่ยวบินพาราโบลา
ใช่ครับ ใช่เลยแบบนั้นเลย ส่วนเทคโนโลยีแยกส่วนสุดท้ายเนี่ย ก็ทดสอบในห้องแลบที่เซียโตรเป็นแลบแบบ cryogenics ที่ทำงานกับอุณหภูมิต่ำมาก
แสดงว่าทดสอบกันจริงจังครอบคลุมเลยนะคะ แล้วเรื่องเงินทุนล่ะคะ โครงการใหญ่ขนาดนี้
ๆ แน่นอนครับ ต้องใช้ทุนเยอะมาก เขาก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายที่เลยครับ ทั้งกระทรวงพลังงานสหรัฐหรือ ดี โอ อี แล้วก็มีจาก NASA Tech Flight แล้วก็ เอ็น เอส เอฟ หรือมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติด้วย
อืม ค่ะ
ตอนนี้ระดมทุนไปได้แล้ว สิบแปด ล้านดอลลาร์ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยครับ แสดงว่ามีคนเห็นศักยภาพจริง
ค่ะ กลับมาที่เรื่อง Vermeer นิดนึงค่ะ ทำไมการจับมือกับ Vermeer ถึงสำคัญเป็นพิเศษคะ นอกเหนือเรื่องเครื่องจักร
ๆ อันนี้สำคัญมากครับ เรียกว่าเป็นหัวใจเลยก็ได้ เพราะอินเทอร์ลูนเนี่ยเขารู้เรื่องอวกาศ รู้เรื่องทรัพยากรเป้าหมาย แต่ Vermeer เนี่ยคือตัวจริงเรื่องสร้างเครื่องจักรกลหนัก
ค่ะ
เครื่องจักรที่ต้องทนทาน ลุยงานหนัก ในสภาพแวดล้อมโหดๆได้ ซึ่งประสบการณ์ เจ็ดสิบห้า ปีของ Vermeer นี่คือสุดยอดแล้วครับ การเอาความรู้ตรงนี้มาปรับใช้กับดวงจันทร์นี่ลงตัวมากๆ
เหมือนเอาสุดยอดฝีมือภาคพื้นดินไปลุยในอวกาศเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีนะ คุณเจสันแอลรินกา ที่เป็น ซี อี โอ ของ Vermeer เนี่ย เขาก็จะเข้ามาร่วมในบอร์ดที่ปรึกษาของ Interlune ด้วย
โอ้โห แสดงว่าร่วมมือกันลึกซึ้งจริง
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่จ้างผลิตธรรมดา มันคือการผสมผสานกันจริง ๆ ระหว่างอุตสาหกรรมดั้งเดิม กับเทคโนโลยีอวกาศใหม่ ๆ แล้วเขาก็มองไปถึงการพัฒนาอย่างอื่นร่วมกันต่อด้วยนะ ทั้งสำหรับใช้บนโลกและในอวกาศ
ๆ น่าสนใจมากค่ะ แล้วมองไปข้างหน้าเลย วิสัยทัศน์ของอินเทอร์ลูนจริง ๆ เขาตั้งเป้าอะไรไว้คะ
เป้าใหญ่เลยครับ คือเขาอยากเป็นบริษัทอเมริกันเจ้าแรก ที่นำทรัพยากรจากนอกโลกเนี่ยมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้จริง ๆ เริ่มจากฮีเลียม สาม บนดวงจันทร์นี่แหละ เพื่อปูทางไปสู่การสร้างเอ่อเศรษฐกิจในอวกาศที่ใช้ทรัพยากรตรงนั้นเลย ไม่ต้องขนจากโลกไปทั้งหมด
ที่เรียกว่า ไอ เอส อาร์ ยู หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่เลย In situ Resource Utilization ตอนนี้เขาก็วางแผนภารกิจไปดวงจันทร์หลายครั้งแล้วนะครับ ช่วงปลายทศวรรษนี้
จันดูยิ่งใหญ่มากค่ะ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ เกี่ยวกับนวัตกรรมเครื่องจักรขุดเจาะบนดวงจันทร์ ที่ออกแบบมาพิเศษเพื่อฮีเลียม สาม โดยเฉพาะ แล้วก็ความสำคัญของความร่วมมือระหว่างอินเทอร์ลูนกับ Vermeer ที่มาช่วยผลักดันเรื่องนี้
ถูกต้องครับ เรื่องนี้มันโยงไปถึงอนาคตเลยนะ ว่าเราจะหาทรัพยากรสำคัญสำคัญจากที่อื่นนอกจากโลกได้ยังไง แล้วเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ย มันอาจจะส่งผลดีกลับมายังอุตสาหกรรมบนโลกเราได้ด้วยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการขุดใหม่ ๆ หรืออาจจะช่วยเร่งเรื่องพลังงานฟิวชั่นให้เป็นจริงเร็วขึ้น
จริงด้วยค่ะ น่าคิดมาก ๆ เลย ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแล้วกันนะคะ การที่เราเริ่มทำแบบนี้ได้บนดวงจันทร์เนี่ย มันจะเปิดประตูไปสู่การหาทรัพยากรจากเอ่อดาวเคราะห์น้อย หรือดาวอื่น ๆ อีกไหม แล้วในระยะยาวการเอาทรัพยากรนอกโลกกลับมาใช้ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกเราไปได้ขนาดไหน ก็น่าจะต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยค่ะเรื่องนี้